มหาศาลแห่งแม่เต็มเลย
เอาแม่หน่อยไปออกไปเบิ่งบ่
พี่ที่เราร้องเพลงเขามาซี่ก็มา
เออ ไปเก่ามาเบิ่ง
ตัวจริงเรา
วัยรุ่นน้องหานหลาย
นักร้องชื่อดังร้องเพลงเขามัสซีเจ้าของเพลงดัง
เจ้าของเพลงดัง
แต่ก็เนี้ยอยู่ว่า
อยู่หน้าเวที
หน้าเวทีเลยเออ
พี่ถ่ายรูปกับน้องแล้ว เขาใส่หมวกใส่หมวก
จำไม่ได้ นุ่มบ่ เขาขอถ่ายรูปน้ำอยู่ว่าไงหน้าเวที อยู่ไกลน้องจำไม่ได้อะ
ตอนแรกผมก็เอ๊ะเอ๊ะเห็น
ใช่ไหมสายแนน
เอ๊ะเออเพราะว่าผิวเขาอะไรเนี่ยเขาออร่ามาก
เออ
แล้วมานั่งนึกไป
ดี
อ๋อนี่คือเจ้าของเพลงเขามัสซี
เจ้าของเพลงของ
ใช่
ไปอีกแล้ว ไม่ได้กลับง่ายแล้ว
ใส่ชุดนอนเลย
อาลีอาลี จะนอนแล้วใช่ไหมจะนอนแล้วใช่ไหม ไปนั่งรถกับพี่อุ๋งอิงเลย
ไปแล้วขโมยลูกกลับไปแล้ว ฮะ
ไปแล้วพ้นไปแล้ว
เก้าเก้าโอ้รถไปแล้วนั่น
พี่มอนกับพ่อพี่มอนหมดอ่ะ
ดีใจนะ
แม่แม่
เกือบหัวสัก
เดี๋ยวพอสั่ง
เกือบดึงเกือบหัวสัก
คนมันหลาย
พอใจ
หลาย
หลาย
หลายค่ะหลาย
เต้นแต่แค่เพลงแรกจะไม่เข้าไปนี่
แฟนค่ะ
โอ้
ปกติกัน
ลุกกันหมดเลย
เต็มตั้งแต่ว่ารถผมเพิ่งมาถึงแต่สาดเต็มหมดแล้ว
มึงไม่ใส่เสื้อ
บรรยากาศนี่หาแบบนานเลยนะทะเลสาบเนี่ย
เป็นเลสาดเลยนะ
รถสาวน้อยยังมาไม่ถึงแต่สาดมาเต็มวัด
ไม่ดีใจ จะกลับบ้านกับพี่อุ๋งอิง เขาไม่ยอมไปไหนแล้วจบแล้วจบแล้วโอ้ย โอ้ยเอาละ
ไหนนะ
บ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันเร็วๆบ๊ายบายก่อน อุ้ยง่วงโอ้ยบ๊ายบายบ๊ายบายง่วงละ
ครับคืนนี้นะครับเจอกันที่ภูเวียงนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
โอ้นี่ไปขูดใช่ไหม โอ้เต็มเต็ม ขูดเต็มเต็ม บ๊ายบาย ไปแล้วครับน้องไปแล้ว
น้องไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันเจอ
ไม่ได้ไป
วันนี้ยี่สิบสาม
วันนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามยี่สิบสาม น้องอ่า อย่างอะไรวะ ศิลปาคมอ่ะประจักษ์ประจักษ์เนาะประจักษ์ศิลปาคม เก้าเก้าเก้าออกมาแล้ว มันเป็นมัน
อลิส อลิสหนาวไหมลูก หนาวไหมคะคนสวย หนาวใช่ไหม
หนาว ว้าวไปละ
พี่อุ๋งอิงรถพี่อุ๋งอิงคันไหนชี้ให้ยายดูสิลูกโอ้คันนู้นเหรออันนี้รถใครรถใครเนี่ย อันนี้รถใคร ป้า ป้าโอ้ ก็ดีนะ
ครับ
เจอกันเมื่อวานนะลูก
ไม่ใช่
ประจักษ์
ประจักษ์ประจักษ์ ตามตัวรถอย่างนี้เหรอ
แม่ผมยิงกลับแล้ว
กลับแล้วครับ
ครับผมครับผม
กลับแล้วครับผม
สามตัว สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับครับ เดินทางปลอดภัยครับผมไปเราก็ไปกลับ ภูเวียงต่อ ครับผมอุ๋งอิงไปเรียก กลับแล้วครับอุ๋งอิงกลับแล้วกลับแล้ว รถเราอยู่ทางนี้ รถเราเข้าไม่ได้ เดี๋ยวมันยังไม่ครบ คุณมันยังไม่ครบเลย
โอ้ยน้องเขาเล่นตอนเวลานี้แล้วก็จบ
น้องขอราคาแพงแม่
น้องเขาราคาแพง
น้องเขาแสน เขาบอกยังมาเทปากกาสักถูก เขาบอกยังมาเทปากกาสักถูก
ไป
กลับแล้วค่ะ ยางไปรถด้วยกันค่ะ
แม่มัน
ไป
เจออะไรเข้า
เอาลงประจานให้เนี่ย
ฮะ
เอาลงประจานให้เนี่ยเป็นยังไงจราจร
อ๋อ
ไม่อยากเสียเงิน
โอ้โห ไปแล้วครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพง คืนนี้อยู่ภูเวียงครับพรุ่งนี้อยู่ภูเวียงนะครับ
แต่เราจะไปที่ อำเภอประจักษ์
เราเราจะต้องไปเจอกันที่หนองเอ่อประจักษ์ศิลปาคมนะครับ โอ้หมองจอดรถไกลครับพี่น้องเอ้ยทางแคบ
ต้นอายาเนี่ย
โอ้อากาศเย็นครับ ใช่แล้วไกลเจ็ด <laughs> ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากนะครับ บ้านพระเจ้ากันหลังง่ายๆเนาะ เออเจะบ้านหลังง่ายๆพี่น้องเลยทางนี้ไหม นะ
ก็ได้ก่อน อีบอกอีบอกเซ่ยุ่งบวชเลยจีแต่ต้องจำเดียวจี
เงินกูไปกินที่กันแล้วป่ะ ห้ามปานนั้น
อีกนิดนึง ตอนนี้เราก็ นี่ครับ นู่นนะครับหมอลำ ไกล เราเดินมาหนึ่ง หนึ่งกิโล ที่จอดรถ เอาครับฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณทุกเรื่องทุกอะไรนะครับผมสวัสดีครับผม